มาครับน้องๆครับ วันเสาร์นะครับที่ ตอนนี้ 5:30 นะครับ 5:30 พี่อัยเพิ่งจะมาเปิดกราฟนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าออเดอร์กันนะครับเราจะมาเข้าออเดอร์ด้วยกันสัก หนึ่งออเดอร์ก็แล้วกันเนาะมันเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับอ่ะ <coughs> พี่อัยเพิ่งเปิดกราฟมานะครับยังไม่ได้เลื่อนไปตรงไหนนะครับแต่ว่า เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับเผื่อจะมีอันไหนที่มันดูน่าสนใจกว่านี้นะฮะ กราฟเป็นวิ่ง sideway แบบกว้างๆนะครับ อันนี้ภาพชัดนะครับว่ามันเป็นเทรนขาลงนะครับภาพชัดว่าเป็นเทรนขาลงตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะครับ แต่สังเกต high ล่าสุดนี่มันเหมือนสร้างกรอบการวิ่งนะครับมันมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเกิด การปรับเป็น sideway ได้เหมือนกันนะครับความเป็นปัจจุบันของมันนะครับ high ล่าสุดนะอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้นะครับมี ความสำคัญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ รอดูแนวรับแล้วเราจะไปตีตรงไหนพี่อัยมองเป็น area เป็นบริเวณนะครับเป็นบริเวณการเทรดสั้น มันจะไปให้มันเป๊ะๆมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ตีเอาแบบคร่าวๆนะครับให้10คนตีมันก็ตีไม่เท่ากันนะครับบริเวณแนวรับแนวต้านเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ดูเป็น area นะครับเป็นบริเวณเอา แบบนี้นะฮะ นี่นะครับสังเกตนะครับ อ้าวหลุดครับ หลุดด้วยความแข็งแรงเลยเราจะดูนิดนึงว่ามันหลุดจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเทรนหลักมันเป็นเทรนขาลงนะครับมันมีแนวโน้มที่จะหลุดลงไป ตามเทรนหลักสูงนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่อัยบอกนะว่า high ตรงนี้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะไม่แน่นะครับมันอาจจะ สวนกลับขึ้นไปก็เป็นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูความชัดเจนอีกนิดเดียวนะครับ ดูความชัดเจนอีกนิดเดียวนะครับ หลุดแล้วนะครับหลุดแล้วนะตอนนี้นะครับ แต่ยังไม่ชัดนะครับว่าหลุดจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าไฮมันอยู่ในระนาบเดียวกันเอาครับมา หลุดแล้วนะครับแล้วก็ แรงเทขายเป็นไง แรงซื้อพยายามเข้ามาต้านนะครับที่บริเวณแนวเส้น Grid ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอดูนิดนึงนะฮะ ตอนแรกทำท่าเหมือนจะเบรกแนวลงไปนะครับ อ่ะครับรอครับถ้าอย่างนี้รอนะครับรอ ถ้า confirm ไปไส้ได้พี่อัยว่าลงต่อนะครับขอดูอีกแท่งเดียวนะครับขอดูอีกแท่งเดียว ถ้า confirm ปลายไส้ได้นะครับพี่อัยว่าลงต่อ แท่งต่อไปนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวเส้น Grid นะครับแล้วก็ดูเหมือนมีแรงซื้อสวนกลับขึ้นมานะฮะ เทรนหลักขาลงนะครับเทรนหลักขาลง มาครับพี่อัยว่าลงตามเทรนมากกว่านะฮะ ออเดอร์ต่อไปนะครับ ออเดอร์ต่อไปกดแน่ๆนะฮะเป็นออเดอร์แรกของวันนะครับวันนี้วันเสาร์ตลาด OTC นะฮะ จะรอจุดเข้า นิดนึงนะครับเปิดแล้วยกขึ้นมานี่พี่อัยกดเลยนะฮะออเดอร์ถัดไปนะครับ ขอนิดเดียวนะครับขอนิดเดียวนะฮะ มาครับมาครับมาตามนัดนะครับมาตามจินตนาการนะครับดูซิว่าจะ ลงต่ออย่างที่พี่อัยว่าไหมนะครับเทรนขาลงนะฮะ confirm เก็บแนวปลายไส้ได้นะครับขึ้นมาที่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับบริเวณปลายไส้ของแท่งนี้นะครับพี่อัยกดเลยนะครับมาดูซิว่าออเดอร์แรกจะเป็นยังไงนะครับ ใช้เวลาไป ไม่นานเท่าไหร่นะครับประมาณ 4-5 นาทีก็เดี๋ยวจะ run ยาวๆไปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้ พี่อัยมองว่าถ้า เต็มที่นะครับก็น่าจะปิดเป็นเขียวเล็กแบบนี้นะฮะ ไม่น่าจะสวนกลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียวใหญ่ได้นะฮะ ออเดอร์แรกของวันนะครับอันนี้เข้าตาม follow trend นะครับใครที่ สนใจจะเรียนรู้ก็ทักหาพี่อัยนะครับน้องสวัสดีครับผม